สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์ Isuzu D-Max Cab Highlander 2.5Z นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ Cameron นะครับ 2.5 ดีเซลนะครับ เราก็จะมีไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ยางเราก็จะเป็นยางแม็กล้อแม็ก TE 37นะครับ ครับ นี่นะครับ ส่วนไฟข้างก็คือเป็นกระจกข้างประตูนะ เราจะมีไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเลี้ยวรถนะครับ นี่เป็นที่จับโครเมียมนะครับ เรามาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังเราจะมีกล้องถอยหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับรถนะครับ ในการถอยหลังรถนะครับ ที่จับ รถทรงค่อนข้างสวยนะครับรถไฟก็สวย ด้านจริงๆด้านหน้าเราตรงนี้เราจะมีระบบเบรก ABS เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับรถนะครับ เป็นระบบล็อกล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนั่งแล้วก็นุ่มสบายนะครับ มีวิทยุมีฟังก์ชันต่างๆให้เราเล่นนะครับ มีฟังก์ชันให้เราเล่นต่างๆมากมาย ก็คือมีวิทยุต่างๆให้เราเปิดนะครับ ใครสนใจติดต่อเซลเคได้ที่เบอร์ 0951964323 นะครับ ใครสนใจติดต่อเซลเคได้นะครับที่เบอร์ 0951964323 นะครับ ใครที่มีเครดิตดีนะครับ เราก็จะมีฟรีดาวน์ให้ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษี ฟรีค่าธรรมเนียม ฟรีค่าพรบต่างๆนะครับ สนใจติดต่อเซลเคได้ที่เบอร์ 0951964323 นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ